มีเจ้าหน้าที่อยู่ในระหว่างการเจรจาอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผมตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ในระหว่างการเจรจานะครับกับคนร้ายอีกหนึ่งคนที่กำลังหลบซ่อนอยู่ภายในสถานที่ที่ปิดล้อมนะครับซึ่งใช้ความพยายามอย่างหนักนะครับเราได้ระดมทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาทั้งเครือญาติของผู้ก่อเหตุรุนแรงที่หลบซ่อนอยู่ให้ออกมามอบตัวเพื่อต่อสู้คดีตามกฎหมายครับเราต้องการที่จะ ให้ คนร้ายนะครับออกมามอบตัวนะครับเราต้องการให้คนร้ายออกมามอบตัวเราไม่ต้องการที่จะใช้ความรุนแรงเลยเราต้องการที่จะให้กฎหมายเป็นเครื่องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคนร้ายที่ที่หลบซ่อนอยู่ตรงนั้นครับ
ตอนนี้เหตุมันเกิดบริเวณในเรื่องของมัสยิดอะค่ะ ท่านจะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนอย่างไร เพราะว่าหลังจากนี้น่าจะมีข้อมูลที่บิดเบือนออกมาสร้างความหวาดวิตกให้กับประชาชนในพื้นที่ตรงนี้จะฝากยังไงคะท่านคะ
ครับแน่นอนอยู่แล้วครับทางกองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเราทราบดีนะครับว่า มัสยิดนะครับหรือศาสนสถานอันใดก็ตามศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของ พี่น้องประชาชนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของศาสนิกชนทุกศาสนาอยู่แล้วนะฮะเราจะไม่ปฏิบัตินะครับด้วยความรุนแรงถ้าหากว่า ผู้ก่อเหตุรุนแรงเนี่ยเขาไม่ใช้มัสยิดตรงนั้นเป็นสถานที่ในการที่จะ เป็นที่ป้องกันตัวเองแล้วก็ยิงออกมาใส่เจ้าหน้าที่นะครับแต่ถ้าหากว่าผู้ก่อเหตุรุนแรงตรงนั้นนะครับเขาใช้ใช้ศาสนสถานเนี่ยเป็นสถานที่ที่หลบซ่อนและยิงเข้ามาใส่เจ้าหน้าที่ก่อนเนี่ย เจ้าหน้าที่อาจจะต้อง อาจต้องใช้วิจารณญาณนะครับบางครั้งอาจจะต้องมีการตอบโต้แต่เราก็จะต้องตอบโต้เท่าที่เท่าที่มีเหตุจำเป็นเท่าที่สมควรครับ
เบื้องต้นทราบจำนวนคนร้ายไหมครับว่ามีอยู่กี่คน
เบื้องต้นเนี่ยทราบว่ามีคนร้ายสี่คนนะครับสี่คนก็ที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยสามแล้ว กำลัง เจรจาอยู่กับเจ้าหน้าที่เนี่ยอีกหนึ่งคนนะครับก็ขอให้ส่งกำลังใจให้ให้เจ้าหน้าที่และก็ผู้ที่หลบซ่อนอยู่ในนั้นนะครับขอให้ ออกมามอบตัวเพื่อต่อสู้ตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายครับ
นี้เราได้มีการตรวจสอบไหมครับว่ามีหมายปวิอาญาหรือว่าหมายการก่อเหตุในพื้นที่อย่างไรบ้าง
ดูจากรายชื่อนะครับทราบว่าทั้งทั้งสี่คนที่ที่ต่อสู้กับเจ้าหน้าที่วันนี้เป็นผู้ที่มี หมายปวิอาญาแต่ละคนเนี่ยหลายหมายด้วยกันนะครับเพราะว่า ชื่อก็ดูดูจากชื่อแล้วก็เป็นที่ที่กันนะฮะ
เป็น
บางคนก็สามารถที่จะหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่มาได้หลายครั้งแล้วครับ
กลุ่มนี้ที่มารวมตัวกันมีการเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ไหนครับ
กลุ่มนี้นะครับมีการเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอ นาทวีจะนะ สะบ้าย้อยเทพาของจังหวัดสงขลาครับ
อันนี้มีการเชื่อมโยงกับที่เคยก่อเหตุระเบิดในช่วงของพื้นที่จะนะนาทวีด้วยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ใช่ครับถูกต้องครับกลุ่มนี้นะครับมีมีความเชื่อมโยงกันนะครับ กลุ่มนี้ก็คือเคยเคยที่เจ้าหน้าที่เนี่ยได้เคย สกัดกั้นการหลบหนีแล้วก็สามารถที่จะยิงต่อสู้กับหลบหนีกับเจ้าที่จนสามารถที่จะหลบหนีการจับกุมไปได้หลายรอบแล้วนะครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
Ah, kalau kalau dia mau nak tua dah. Eh. Dia mau buat sanjan mari, buang mari tak apa. We orang tahu kata kata cuming bunyi bunyi soro tak apa, kata kita nak mop tua. Dengar tak?
Nak pergi sambut
เน้นย้ำทุกส่วนนะภาพอย่างนี้หลุดออกไปนะ ภาพที่ไม่เหมาะสม
Kalau ada minta dengan saya. Ha. Ha, kalau